กรณีศึกษานะครับ ผู้ป่วยเพศชายอายุ หกสิบเอ็ด ปี น้ำหนัก หกสิบเก้า กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับ อาการสำคัญ หายใจหอบเหนื่อยขณะนอนราบ จุกแน่นลิ้นปี่หนึ่งชั่วโมงก่อนมาโรงพยาบาล ประวัติการเจ็บป่วยในปัจจุบัน สาม วันก่อนมา ผู้ป่วยไปงานเลี้ยงรุ่นต่างจังหวัด ลืมนำยาประจำตัวไปด้วย จึงขาดยามา สาม วัน หนึ่ง วันก่อน ผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยง่ายขณะมีกิจกรรม ตื่นมาหายใจหอบตอนกลางคืนหลายครั้ง นอนราบแล้วรู้สึกเหนื่อย นอนหนุนหมอนสูงสองใบ แล้วพอหลับได้ หนึ่งชั่วโมงก่อนมา ผู้ป่วยมีอาการเหนื่อยมากขึ้น เดินขึ้นบันได ชั้นสองไม่ได้ ใจสั่น หอบเหนื่อย ขาบวมทั้งสองข้าง อ่อนเพลีย ญาตินำส่งโรงพยาบาล แพทย์วินิจฉัยว่ามีภาวะหัวใจล้มเหลว ประวัติการเจ็บป่วยในอดีตนะครับ สิบห้า ปีก่อนมีประวัติเป็นโรคความดันโลหิตสูง รับประทานยาไม่ต่อเนื่อง สิบ ปีก่อนมีประวัติเป็นโรคเบาหวาน ไขมันในหลอดเลือดสูง รับประทานยาสม่ำเสมอ และมาตรวจตามนัดทุกครั้ง แต่ยังชอบรับประทานอาหารที่มีรสหวาน ขนมที่มีส่วนผสมของเนย มาการีน สาม ปีก่อนนะครับ ผู้ป่วยนะครับ เริ่มมีอาการเหนื่อยง่าย ใจสั่นขณะเดินออกกำลังกาย เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน แพทย์วินิจฉัยว่าเป็นโรคหัวใจ ได้ยากลับมารับประทานที่บ้าน และผู้ป่วยรับประทานยาอย่างต่อเนื่อง ผลตรวจห้องปฏิบัติการนะครับ พบว่านะครับ blood urea nitrogen นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสาม มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับ ครีอะตินินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ เอฟ บี เอส นะครับ อยู่ที่ สองร้อยเก้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรครับ โซเดียมนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อลิตรครับ โพแทสเซียมนะครับ อยู่ที่ สามจุดสี่ มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อลิตรครับ คลอรีนนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสาม มิลลิอิควิวาเลนต์ต่อลิตรนั่นเองครับ อัลบูมินนะครับ อยู่ที่ สองจุดห้า กรัมต่อเดซิลิตร คอเลสเตอรอลนะครับ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ไตรกลีเซอไรด์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ เอช ดี แอล นะครับ อยู่ที่ ห้าสิบห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร แอล ดี แอล อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรนะครับ บี เอ็น พี นะครับอยู่ที่ หกร้อย พิโกกรัมต่อมิลลิลิตรนะครับ เอ็น ที โป บี เอ็น พี นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย พิโกกรัมต่อมิลลิลิตร ปัสสาวะนะครับออกวันละ หกร้อย มิลลิลิตร ตรวจร่างกายของผู้ป่วยนะครับ พบว่า temp ของผู้ป่วยอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส pulse อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ครั้งต่อนาที Respiratory rate อยู่ที่ ยี่สิบแปด ครั้งต่อนาที Pulse pressure อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตรประหลอด เส้นเลือดดำที่คอโป่งพอง หายใจใช้กล้ามเนื้อหน้าท้องช่วย ฟังปอดได้ยินเสียง crepitation ขาทั้งสองข้างของผู้ป่วย บวมกดบุ๋มสอง บวกปลายเท้าเขียว ผล chest X-ray พบว่า pulmonary edema ผลของ echocardiogram นะครับ พบ แอล วี อี เอฟ นะครับ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
โอเคครับ ก็ต่อมาจะมาเริ่มกันที่หมวดของคำถามนะครับ เริ่มกันที่คำถามข้อแรกนะครับ ท่านคิดว่าผู้ป่วยมีภาวะหัวใจล้มเหลวระยะใดตามการแบ่งของ The New York Heart Association หรือ เอ็น วาย เอช เอ นะครับ ในคำตอบของข้อหนึ่งนะครับ คืออยู่ในระดับสี่ครับ คือไม่สามารถทำกิจกรรมใดได้ เป็นระยะที่มีอาการภาวะหัวใจล้มเหลวอย่างชัดเจนนะครับ เนื่องจากผู้ป่วยเนี่ยครับมีอาการสำคัญคือหายใจหอบเหนื่อยขณะนอนราบ จุกแน่นลิ้นปี่ เหนื่อยง่ายขณะทำกิจกรรม ใจสั่น แล้วก็ขาบวมทั้งสองข้างเลยนะครับ
ข้อ สอง ปัจจัยที่ส่งเสริมโรคค่ะ หนึ่ง ความดันโลหิตสูง ความดันโลหิตสูงทำให้ความดันในหลอดเลือดแดงสูงขึ้น กล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้ายทำงานหนักและหนาตัวขึ้น เลือดที่มีออกซิเจนสูงจากปอดและหัวใจห้องบนซ้าย ไม่สามารถไหลลงหัวใจห้องล่างซ้ายได้ ส่งผลทำให้หัวใจโตและเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้ในที่สุดค่ะ สอง โรคเบาหวานค่ะ ไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวานนะคะ มีระดับน้ำตาลที่เพิ่มสูงขึ้น ทำให้เกิดความเสื่อมสภาพและเกิดคราบตะกรันในผนังหลอดเลือดค่ะ ทำให้หลอดเลือดติดแคบลง และขัดขวางการไหลของเลือด ตะกรันเหล่านี้นะคะ อาจเกิดได้จากการปริแตกเฉียบพลัน กระตุ้นให้เกิดเป็นลิ่มเลือดไปอุดตันหลอดเลือดในทันทีค่ะ นอกจากนี้ภาวะเบาหวานทำให้มีสารบางชนิดเพิ่มสูงขึ้นในหลอดเลือดค่ะ สารต่างๆทำให้เกิดหลอดเลือดแดงเสื่อม และเกิดการแข็งตัวของเลือดที่ผิดปกติค่ะ ระดับอินซูลินในเลือดสูงนะคะ ส่งผลให้หลอดเลือดแดงมีโครงสร้างและหน้าที่ที่ผิดปกติไป หลอดเลือดต่างๆ ที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจเกิดการอักเสบ มีโอกาสปริแตก ทำให้มีลิ่มเลือดอุดตันเฉียบพลัน และทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวตามมาค่ะ สาม การรับประทานยาไม่ต่อเนื่อง ส่งผลให้หัวใจกลับมาทำงานหนัก และเกิดการจับตัวของเกล็ดเลือดเข้ากับผนังหลอดเลือดแดง ซึ่งมีผลทำให้เกิดการทำลายของผนังหลอดเลือด ทำให้หลอดเลือดตีบตันและอุดตันมากขึ้น และยังมีผลต่อการนำเลือดไปเลี้ยงที่ไตน้อยลง และทำให้ไตทำงานหนัก และเกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้ค่ะ
ข้อ สาม ค่ะ blood culture ไนโตรเจนสูง ส่งผลให้สมรรถภาพการทำงานของไตลดลง ครีเอตินีนสูง ส่งผลให้การทำงานของไตบกพร่อง Fasting blood sugar สูง ส่งผลให้ผู้ป่วยโรคเบาหวาน มีอาการของภาวะน้ำตาลในเลือดสูง โซเดียมต่ำ ภาวะที่มีปริมาณโซเดียมในเลือดต่ำกว่าปกติส่งผลให้ผู้ป่วยกล้ามเนื้อกระตุก โพแทสเซียมสูง สาเหตุเกิดจากความผิดปกติของไต คลอไรด์ต่ำ มีเกินจากภาวะเลือดเป็นด่าง คาร์บอเนตต่ำ บ่งบอกถึงภาวะเมตาบอลิกแอซิด แอลบูมินต่ำแสดงอาจแสดงผลว่าอาจเกิดโรคที่เกี่ยวกับตับ คอเลสเตอรอลสูง เสี่ยงที่เกิดโรคแบ่งเป็นไขมันดี ไขมันเลว ไตรกลีเซอไรด์สูง เนื่องจากผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจ ค่าไตรกลีเซอไรด์สูงเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดในสมอง บี เอ็น พี สูง พบว่าหัวใจล้มเหลว สามารถนำค่านี้มาติดตามภาวะหัวใจล้มเหลวได้ค่ะ
มานะคะ ข้อที่ สี่ ค่ะ จงแปลผลการตรวจ chest X-ray แล้วก็ Echocardiogram หมายถึงอะไร หรือสัมพันธ์กับการเกิดโรคอย่างไรนะคะ บ่งชี้ความผิดปกติ โดยคำตอบนะคะก็คือ chest X-ray นะคะ พบ pulmonary edema หมายถึงภาวะปอดบวมน้ำ เกิดจากที่มีสารน้ำนะคะ การบีบและคลายตัวของกล้ามเนื้อหัวใจลดลง ส่งผลให้ปริมาณน้ำในหัวใจมากขึ้น และมีแรงดันย้อนกลับไปที่ถุงลมปอด ทำให้อากาศนะคะไม่สามารถเข้าไปได้ค่ะ เกิดการขาดออกซิเจนในเลือด สาเหตุของภาวะปอดบวมน้ำของปอดนะคะ ก็คือการทำงานของหัวใจข้างซ้ายนะคะล้มเหลวค่ะ ส่วน Echocardiogram นะคะ พบ แอล วี อี เอฟ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของหัวใจห้องล่างซ้ายนะคะ จะหนาค่ะ แล้วก็หัวใจห้องบนซ้ายนะคะ จะใหญ่ขึ้น กรณีนี้นะคะ จะพบว่าผู้ป่วยนะคะ มีขนาดหัวใจห้องล่างเล็กลง แต่มีหัวใจขนาดขยายโตขึ้นค่ะ และความสามารถในการยืดขยายนะคะได้น้อยลง เมื่อหัวใจห้องล่างห้องซ้ายห้องล่างนะคะไม่สามารถคลายตัวรับเลือดที่ไหลกลับนะคะ จากส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างเหมาะสม จึงมีเลือดค้างอยู่ในหัวใจ มีสาเหตุจากลิ้นหัวใจตีบนะคะ พบว่าเมื่อหัวใจห้องล่างโตนะคะ ejection fraction นะคะจะลดลงนะคะ แล้วก็มีผลทำให้เกิด diastolic heart failure ด้วยค่ะ
ค่ะ ในส่วนของข้อ ห้า นะคะ ก็คือโรคความดันโลหิตสูงมีกี่ชนิด ผู้ป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงชนิดใด และสาเหตุและก็กลไกเนี่ยเกิดจากอะไรนะคะ เรามารู้กันเลยนะคะ ก็คือความดันโลหิตสูงนะคะ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง primary hypertension และก็ สอง secondary hypertension นะคะ ค่ะ primary hypertension นะคะ ก็จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงนะคะ จะเป็นประเภทที่พัฒนาในช่วงหลาย ๆ ปีนะคะ ของผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันนะคะ แล้วก็ สอง ส่วน เอ่อ secondary hypertension นะคะ ก็คือ เอ่อ เป็นโรคความดันโลหิตสูงที่เกิดจากสภาวะร่างกายนะคะ ผิดปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะเกิดในช่วงที่กระทันหันนะคะ ผู้ป่วยนะคะเป็นโรคความดันโลหิตสูงประเภท secondary hypertension นั่นเองนะคะ โดยสาเหตุนะคะก็จะเกิดจากเอ่อความผิดปกติที่ไตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อหลอดเลือดแล้วก็ความทำเอ่อระบบการทำงานของไตนั่นเองนะคะ ค่ะ ส่วนหลอดเลือดนะคะที่เอ่อมีผลต่อไตนะคะ ก็คือเอ่อหลอดเลือด เอออร์ตานะคะ ก็จะเกิดการตีบแคบ ไม่ว่าจะเกิดจากปัจจัยก็คือที่ผู้ป่วยเป็นนะคะ ก็คือโรคเบาหวาน แล้วก็โรคเอ่อไขมันในเลือดสูงนะคะ รวมไปถึงอาจจะได้รับการรับประทานยาในกลุ่มของ เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอส นั่นเองนะคะ ค่ะ ในส่วนของกลไกนะคะ ก็จะเกิดจากเอ่อแล้วแต่ของบุคคลนะคะ ที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับประสิทธิภาพของการบีบตัวของหัวใจ แล้วก็แรงต้านทานของหลอดเลือดส่วนปลายนะคะ ค่ะเอ่อไม่ว่าจะเป็นเอ่อแรงต้านนะคะ แล้วก็ความดันโลหิตนะคะ โดยแรงต้านเนี่ยก็จะเป็นแรงต้านที่เอ่อการไหลเวียนของหลอดเลือดส่วนปลาย แล้วก็เอ่อความดันโลหิต ก็คือปริมาณของหลอดเลือดที่บีบตัวออกจากหัวใจใน หนึ่ง นาทีนะคะ หรือว่า cardiac output นั่นเองนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นความต้านทานของหลอดเลือดส่วนปลายนะคะ ก็จะมีระดับความดันเนี่ยสูง แล้วก็เกิดจากการเพิ่มตัวของเอ่อ ปัจจัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งหรือว่าไม่ว่าจะเอ่อเกิดจากสองปัจจัยเลยนะคะ ค่ะ ปัจจัยนะคะก็จะทำให้เกิดการล้มเหลวของเอ่อการปรับชดเชยของปัจจัยหลักที่มีผลต่อความดันโลหิตนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นเอ่อระบบประสาทซิมพาเทติกนะคะ หรือว่าระบบเรนินแองจิโอซินนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือระบบการทำงานของไตนั่นเองนะคะ
ข้อ หก นะคะ Mean arterial pressure และ pulse pressure มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แปลผลได้อย่างไร สำหรับตัว mean arterial pressure นะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรประหลอด ตัว pulse pressure เท่ากับ สามสิบ มิลลิเมตรประหลอด เมื่อเกิด mean arterial pressure สูง จะเกิดการ stroke volume หรือ systemic venous resistance เพิ่มขึ้น จากนั้นนะคะ ร่างกายจะมีการปรับตัวโดยการลด heart rate bradycardia เพื่อทำให้ cardiac output คงที่ ถ้าหาก bradycardia ไม่สามารถทำให้ cardiac output คงที่ไว้ได้นะคะ จะทำให้ cardiac output เพิ่มขึ้น ร่างกายจะมีการปรับตัวอย่างต่อมาก็คือทำให้เกิด diastolic blood pressure ลดลง pulse pressure กว้างขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้ายังควบคุม mean arterial pressure ไม่ได้นะคะ ร่างกายจะปรับตัวโดยการนำเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนที่สำคัญก่อนอวัยวะอื่นๆ เช่น สมอง ไต ดังนั้น อวัยวะที่มีความสำคัญน้อยจะมีเลือดไปเลี้ยงมากขึ้น สุดท้ายเมื่อร่างกายไม่สามารถควบคุมระดับความดันในเลือดได้ ก็จะเกิดภาวะความดันโลหิตสูงค่ะ
ค่ะ ต่อไปข้อ เจ็ด นะคะ ก็คือพยาธิสภาพหรือกลไกของการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ ซึ่งจะมีความสัมพันธ์กับการเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวในผู้ป่วยรายนี้อย่างไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเริ่มอธิบายกลไกของการเกิดภาวะความดันโลหิตสูงกันก่อนนะคะ ปัจจัยที่ส่งผลทำให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูงนะคะ มีด้วยกันสองปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกนะคะก็คือการกระตุ้นของระบบประสาทซิมพาเทติกส่วนแอลฟานะคะทำให้หลอดเลือดแดงหดตัวและมีความต้านทานของหลอดเลือดเพิ่มขึ้นค่ะ การกระตุ้นประสาทซิมพาเทติกนะคะ จะมีผลต่อการทำงานของระบบเรนินแองจิโอเทนซินนะคะทำให้ผลิตแองจิโอเทนซินทูซึ่งส่งผลให้หลอดเลือดแดงหดตัว ซึ่งทำให้ความต้านทานของหลอดเลือดส่วนปลายเพิ่มขึ้นค่ะ และการกระตุ้นประสาทซิมพาเทติกส่วนเบต้านะคะทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ แรงบีบตัวของหัวใจแรงขึ้น จึงเพิ่มปริมาณเลือดที่ออกจากหัวใจ และทำให้เกิดความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะก็คือการลดลงของสารเหลวในระบบไหลเวียนเลือดนะคะทำให้ปริมาตรเลือดที่ไหลผ่านไตน้อยลง ซึ่งกระตุ้นระบบเรนินแองจิโอเทนซินนะคะทำให้หลอดเลือดหดตัวจึงเกิดแรงต้านของหลอดเลือดทั่วร่างกายค่ะ และแองจิโอเทนซินทูในระบบไหลเวียนนะคะ จะกระตุ้นให้มีการหลั่งของฮอร์โมนแอลโดสเตอโรนนะคะ จากต่อมหมวกไตส่วนนอก ซึ่งมีผลในการดูดซึมกลับของน้ำและโซเดียมที่ไตค่ะ ปริมาณของเลือดเพิ่มขึ้น และความดันโลหิตจึงสูงขึ้นค่ะ
เมื่อความดันโลหิตสูงทำให้ความดันในหลอดเลือดแดงสูงขึ้น กล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้ายทำงานหนักและหนาตัวขึ้น Arterial blood จากปอดและหัวใจห้องบนซ้ายไม่สามารถไหลลงหัวใจห้องล่างซ้ายได้ ส่งผลให้หัวใจห้องล่างซ้ายโตและหนาขึ้น ทำให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวในที่สุด ภาวะหัวใจห้องล่างซ้ายล้มเหลว เกิดจากกล้ามเนื้อหัวใจห้องล่างซ้ายบีบตัวลดลง ส่วนใหญ่เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย ทำให้เนื้อเยื่อของร่างกายได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอ ในระยะแรกหัวใจจะปรับตัวโดยระบบประสาทซิมพาเทติกจะทำงานเพิ่มขึ้น โดยช่วยกระตุ้นให้ระบบเรนิน แองจิโอเทนซินทำหน้าที่เพิ่มขึ้น และหัวใจมีขนาดเพิ่มขึ้น หากยังคงมีพยาธิสภาพของโรคดำเนินต่อไป จะทำให้กลไกการปรับตัวชดเชยล้มเหลว ทำให้เนื้อเยื่อของอวัยวะต่างๆ ได้รับเลือดไปเลี้ยงไม่เพียงพอ ผู้ป่วยจะมีอาการผิดปกติทั้งในระบบหัวใจและหลอดเลือด สมอง กล้ามเนื้อ และระบบปัสสาวะ
ข้อที่แปด แปดจุดหนึ่ง สาเหตุของการบวมของขาทั้งสองข้างเกิดขึ้นได้อย่างไร คำตอบ การไหลกลับของหลอดเลือดดำเข้าสู่หัวใจฝั่งขวาลดลง ทำให้เกิดการคลั่งของเลือดและน้ำอยู่ในหลอดเลือดดำและหลอดเลือดฝอย เกิดแรงดันของน้ำไหลกลับไปยังหลอดเลือดดำ จึงทำให้เกิดการบวม แปดจุดสอง ทำไมผู้ป่วยที่เป็นภาวะหายใจล้มเหลว หรือโรคหัวใจ เวลานอนจึงจำเป็นต้องนอนหมอนสูง คำตอบ ภาวะที่หัวใจทำงานล้มเหลว ไม่สามารถสูบฉีดเลือดไปยังอวัยวะต่างๆได้เพียงพอ ทำให้อวัยวะขาดออกซิเจน และหัวใจไม่สามารถรับเลือดกลับสู่หัวใจได้ เมื่อนอนราบจึงทำให้หายใจลำบาก จึงจำเป็นต้องนอนหมอนสูงหลายใบค่ะ
หลักการพยาบาลสำหรับผู้ป่วยรายนี้มีอะไรบ้าง หนึ่ง เฝ้าระวังสังเกตอาการและการแสดงที่เปลี่ยนแปลงของผู้ป่วยล่วงหน้า เพื่อสามารถป้องกันความรุนแรงที่เกิดขึ้นแก่ผู้ป่วยได้ อาการและการแสดงที่ต้องสังเกตและเฝ้าระวังคือ อัตราการเต้นของชีพจร และ การเต้นของชีพจร การหายใจเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงของจิตใจและอาการกระสับกระส่าย ผิวหนังเย็นชื้น เขียวคล้ำ เป็นดวงดวง หรือว่าเป็นลาย สอง ติดเครื่องตรวจต่างๆ และบันทึกสัญญาณชีพ ค่า blood pressure ค่า pulse ค่า respiratory ค่าออกซิเจน sat แล้วก็คลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะ สาม ดูแลให้ยาขยายหลอดเลือดแก่ผู้ป่วย ตามแผนการรักษาพร้อมทั้งติดตามฤทธิ์ของการออกยา และสังเกตอาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นตามมาได้ สี่ หากผู้ป่วยมีอาการเจ็บหน้าอกหรือว่าแน่นหน้าอก ให้ใช้เครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ พร้อมทั้งรายงานแพทย์ให้ทราบทันที โดยเฉพาะถ้ามีการเปลี่ยนแปลง ห้า. ประเมินความไม่สุขสบายของผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง หก. ดูแลให้พยาบาลด้านจิตใจ พูดคุยเบี่ยงเบนความสนใจจากความไม่สุขสบาย เจ็ด. ให้คำแนะนำอธิบายการปฏิบัติตนก่อนและหลังขณะการทำหัตถการ แปด. อธิบายถึงความจำเป็นในการทำการจำกัดการเคลื่อนไหว บริเวณที่ทำหัตถการเพื่อให้ผู้ป่วยได้เข้าใจและร่วมมือในการทำหัตถการ เก้า. ดูแลการจัดท่านอน position ของผู้ป่วยและสิ่งแวดล้อมให้ผู้ป่วยได้รับความสุขสบาย ท่านอนของผู้ป่วยจะเป็นท่านอนศีรษะสูงหรือท่า Fowler position ค่ะ